ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะได้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มาให้ทุกท่านได้ชมกันสามเล่มนะครับ ก็เป็นขนาดพกพากำลังสวยสองเล่ม แล้วก็เป็นขนาดเล่มใหญ่ไซส์ควานช้างอีกเล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่เล่มนี้เลย เล่มนี้นะครับ เป็นมีดที่สวยแล้วก็ผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลย ความยาวประมาณ สิบห้า นิ้วครึ่งเกือบ สิบหก นิ้วนะครับ วัดเฉพาะใบเขาแล้วก็จะมีความยาวถึง จะมีความยาวถึง สิบ นิ้วครึ่งเลยนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ งาก็จะเป็นงาออกขาวๆหน่อยก็เป็นงาช้างอายุน้อยๆหรือเป็นงาช้างตัวเมียนั่นเอง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สไตล์มีดก็เป็นสองกษัตริย์นาคเงิน นี่นะครับ วงแหวนนาค นาคเกศสวยๆ เกศสูงๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการเงินแม้เงินนะครับ สลับกันนาคไป ประมาณนี้นั่นเอง สวยที่สุดเลยครับเล่มนี้ สภาพนี้ไม่มีช้ำไม่มีการชำรุดอะไรเลยนะครับ เป็นมีดที่ได้มาจากคนใหญ่คนโตแถวแถวนครสวรรค์นะครับ ทรงมีดก็จะเป็นทรงมีดทรงเหน็บนะครับ เป็นมีดทรงเหน็บขนาดควานช้าง เป็นมีดที่ไม่ได้สร้างออกมามากนะครับ มีลักษณะแบบนี้คือจะสร้างให้กับคนตระกูลใหญ่ๆนะครับ เป็นมีดสั่งทำพิเศษนั่นเอง ลองเลือดลึกลายกระดูกงูชัดนะครับ ฝีมือช่างก็จะเป็นช่างฉิม ลายน่องสิง ก็เป็นช่างที่เราจะรู้จักคุ้นฝีมือท่านอยู่แล้วนะครับ การอุดข้างแปะข้างก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย ลองเลือดลายกระดูกงูสวยงามนะครับ เล่มใหญ่ๆขนาดควานช้าง ปกติไม่ค่อยนำมาถ่ายให้ชมนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เป็นเล่มขนาดไซส์พกพา เล่มนี้เก้านิ้วใบห้านิ้วนะครับ ด้ามงาฝักไม้ สองกษัตริย์นาคเงินเหมือนกันนะครับ มาจาก ที่เดียวกันกับเล่มเมื่อสักครู่นี้เลย ด้ามงาฉ่ำๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะมีรอย แตกของงานิดนึงนะครับ ก็ได้เจ้าของเก่าเขาเหมือนทำล่วงมือนะครับ ก็เลย ใช้ น่าจะเป็นขี้ผึ้งหรืออะไรสักอย่างนะครับ มาปิดตรงนี้ไว้นะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ ได้แบบไหนปล่อยแบบนั้น ลองรอยการแตกลายงาฉ่ำๆสวยๆนะครับ เป็นมีดสองกษัตริย์นาคเงินเหมือนกัน ฝีมือช่างก็เป็นช่างชิมเหมือนกัน นะครับ วงแหวนนาคนะครับ สวยงามมากเลย ขนาดพกพากระทัดรัดนะครับ เก้านิ้วใบห้านิ้วเป็นขนาดยอดนิยม ของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นองสิงห์ช่างฉิม เล่มนี้ใบมีดจะออกเป็นเหล็กสีขาวๆสวยงามดีนะครับ มีดเหล็กขาวหลวงพ่อเดิมหาค่อนข้างยากเลย ศิลปะเขาก็จะทำออกมาเป็นสามร่องนะครับ ร่องเลือดสามร่อง อ่า ร่องลายกระดูกงูอีกสามร่องนะครับ ก็จะรวมกันเป็นหกร่องพอดี แล้วสิ่งที่ไม่ลืมก็คือกระหนกดอกไม้นะครับ ก็ยัง คงมีให้อยู่ทั้งสองฝั่งเลย เป็นมีดที่เริ่มมีรูปแบบ ชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับมีดยุคกลางๆของ ช่างฉิม เล่มนี้เป็นยุคกลางๆค่อนไปยุคปลายๆนะครับ ฝีมือช่าง ฉิมนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ การดูการเข้าคลั่งการเข้า ด้ามเข้าฝักของเขานะครับ แน่นหนาดีไม่มี โยกไม่มีคอนอะไรนะครับ ได้ไปไม่ต้องกลัวว่าจะได้ มีดที่ ไม่แน่นหรือ ชำรุดอะไรนะครับ เพราะว่าผมเช็คสภาพมีดให้ดูหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามาชม มีดที่เป็นยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมบ้างดีกว่า เป็นยุคที่ เริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ด้ามรวมฝักอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับ เกือบสิบนิ้ว เฉพาะใบอยู่ที่ประมาณห้านิ้วครึ่งนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้กั่นเหล็กดำนะครับ แหมเขาเนี่ยรัดด้วยทองเหลืองโบราณหรือหลายๆคนจะเรียกว่า ทองฝาบาทนะครับ ลวดลายก็จะเป็นศิลปะช่างชาวบ้านสไตล์ ยุคต้นๆนะครับ เป็นมีดที่ สวยงามมากๆแล้วก็มีประสบการณ์อย่างโชคโชนนะครับ ก็เลยทำให้หลวงพ่อเดิมเนี่ยมีชื่อเสียงมาจากมีดยุคต้นๆเนี่ยแหละครับแล้วก็จะเป็นต้นกำเนิดของมีดยุคกลางยุคปลายด้วยนะครับเริ่มแรกเดิมทีก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เนี่ยครับอุดข้างอุดแน่นๆแห้งๆสวยงามมากเลย ลวดลายก็จะเป็นเสมาใบโพแบบครึ่งใบนะครับทั้งสองฝั่งเลย เป็นยุคที่ ศิลปะแล้วก็ลวดลายฝีมือของช่างยังไม่มีความแน่นอนนะครับ ลวดลายก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับศิลปะ ช่างยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยครับของมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ย มีเยอะมากๆนะครับ มีหลากหลายลวดลายเลย ก็ให้ดู ความเก่านะครับดูความละเอียด ของฝีมือช่างแล้วก็ดูแหล่งที่มาว่าได้มาจากไหนนะครับ ก็จะทำให้เราพอ จะจำแนก ได้ว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านั่นเอง เนี่ยครับความเก่าอยู่ในร่องเลยนะครับ เก่าๆสวยๆกันเหล็กดำนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ก็จริงยุคต้นๆก็จริงนะครับแต่ว่า ก็ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความเข้มขลังแล้วก็พุทธคุณเนี่ย ดีไม่ได้แพ้อะไรกันกับมีดด้ามงาฝักไม้หรือด้ามงาฝักงาเลยนะครับใครจะเล่นเรื่องของพุทธคุณก็ให้มาเล่นมีดยุคต้นๆแบบนี้เอาดีกว่าเพราะว่าราคาเขาก็จะพอจับต้องกันได้แล้วก็ได้เรื่องของพุทธคุณด้วยนั่นเองนะครับ แล้วพอเราเริ่มมีกำลังเริ่มมีทรัพย์มากขึ้น ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บสะสมมีดที่เป็น ด้ามงาฝักงาหรือด้ามงาฝักไม้จะดีกว่านะครับ จะได้ไม่ ลำบากตัวเองด้วยนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพขอให้ เป็นอะไรก็ได้ที่ท่านได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลัง จะคงอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นสืบไปนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์และความเข้มขลังไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาหรือเงินที่เรา เช่าเลยมันอยู่ที่ว่าของสิ่งนั้น คือของที่ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหรือเปล่าต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะใครชื่นชอบสนใจวัตถุมงคลนะครับประเภทมีดหมอก็ดีสิงงาแกะก็ดี แม้แต่ผ้ายันรอยเท้าอะไรประมาณนี้นะครับ อ้ำก็จะพยายามหามาลงช่องนะครับนำมาถ่ายให้ดู แล้วก็ถ้าท่านใดชื่นชอบสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สนใจเล่มไหนโทรมาสอบถามราคากันได้ แอดไลน์ มาคุยกันก็ได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ำด้วยนะครับ มีคำถามอะไรสงสัยสามารถส่งอาถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย แต่ถ้าแต่ถ้าอยากจะทราบราคาหรือทราบประวัติความเป็นมา อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ก็ให้แนะนำให้โทรมาหรือแอดไลน์มาคุยกันนะครับ จะสะดวกที่สุดนะครับ จะได้เป็นการคุยแบบส่วนตัวด้วย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ